เก็บรวบกำไรเรียบร้อยนะครับสำหรับ ADP Non Farm ต้องบอกนะครับว่าตัวเลขเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดการณ์นะครับ ถ้าเราสังเกตที่ตัวเลข ADP Non Farm เนี่ยคาดการณ์เนี่ยเขาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ สองแสน ถูกไหมครับ แต่ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาระดับ สองแสนสี่หมื่นสองพัน เลย ซึ่งแน่นอนครับถ้าตัวเลขออกมาสูงแบบนี้เนี่ยสูงกว่าคาดการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ ตามพื้นเพลงแล้วเนี่ยนะครับตัวของทองคำต้องมีการปรับตัวทุบลงมาถูกไหมฮะแต่หลังจากที่ตัวเลขออกมาครับทองคำเนี่ยปรับตัวทุบลงมาเพียงแค่ สองร้อย จุดเท่านั้นเอง หลังจากนั้นนะครับผมได้ทำการรอระยะเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเข้า buy สวนทองคำทันที เข้า buy order นะครับประมาณที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม นะครับก็เก็บกำไรไปกว่าประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยนะครับประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย จุดนะส่วนวันที่สองนะครับวันถัดมาเนี่ยผมก็เรียกว่าเข้าออเดอร์ข้ามคืนไปนะครับประมาณช่วงเที่ยงคืนนิดๆเราก็ได้ทำการเข้า buy ทองคำนะครับบริเวณประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ก็ได้เก็บกำไรไป ห้าร้อยสี่สิบ กว่าจุดเลยนะครับสำหรับในฝั่งของทองคำสังเกตตัวของเครื่องมือ Gold Hunter นะครับก็จะมีสัญญาณ buy อยู่แล้วนะเราก็ถือว่าเป็นการตัดสภาวะอารมณ์นะเพราะว่าภาพรวมดอลลาร์เองเนี่ยก็ลงมาถึงบริเวณแนวรับสำคัญด้วยเช่นกัน ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำการเข้า buy ทองคำแบบนี้ เราจะต้องรอสัญญาณ confirm นะครับบวกกับดูสถานการณ์ข่าวสารด้วย ในส่วนของวันศุกร์นี้นะครับก็จะมีตัวเลข non farm payroll อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับ non farm payroll ว่าจะเป็นยังไง แล้วพบกันครับสำหรับใครนะครับที่ชอบเรื่องการเทรดการลงทุน อย่าลืมติดตามช่อง Mozart Trading Club นะครับ